เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับ กล้องนะครับแบรนด์ T-EAGLE นะครับผม เป็นกล้องรุ่นที่หลายท่านรอคอยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม เป็นรุ่นนะครับ MR นะครับ6-24x50 SF FFP นะครับตัวนี้จะเป็นเส้นเล็งแบบขยายตามซูมนะครับผมวันนี้สินค้าเข้ามาแล้วนะครับผมเข้ามาค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับผมเพราะว่ายอดสั่งจองเยอะมากนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผมตอนนี้ก็เหลือประมาณ 5-6 ตัวนะครับท่านไหนที่สนใจอยู่ก็รีบจับจองเลยนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าสินค้าเข้ามาน้อยมากนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม กล่องนะครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่นะครับสินค้าเข้ามาน้อยนะครับย้ำว่าเข้ามาน้อยมากนะครับผม ตัวนี้นะครับผมใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ทำไมจับจองกันเยอะจังนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้นะครับความพิเศษของเขานะครับจะอัดแก๊สไล่ลมมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับกันน้ำได้นะครับผมตัวนี้นะครับกันน้ำได้แบบสบายๆเลยนะครับผม จุ่มน้ำได้เลยนะครับจุ่มน้ำแล้วก็เอามาเล็งได้เลยนะครับผมไม่มีไอแน่นอนนะครับ จุ่มน้ำแล้วเอามาส่องได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม กันน้ำได้สบายมากเลยนะครับผมแล้วดูงานเขานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับ เนียนกริบมากนะครับของแบรนด์ T-EAGLE นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับสำหรับรุ่น MR นะครับนี่นะครับ เนียนกริบนะครับผมไม่มีใบมีดเลยนะครับรอยใบมีดไม่มีเลยนะครับสินค้าเป็นของแท้นะครับ 100% นะครับผมนี่นะครับ เนียนมากนะครับตัวนี้นะครับรุ่น MR นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับขายดีหนักมากนะครับผมตัวนี้ก็ประมาณเหลือประมาณ 5-6 ตัวนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมรีบๆจับจองเลยนะครับผมเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับผมเพราะว่าทางโรงงานผลิตไม่ทันนะครับตัวนี้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมนี่นะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับหน้าเลนส์จะอยู่ที่50มิลนะครับนี่นะครับวงแหวนเขาก็จะสวยนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นวงแหวนแบบสีแดงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับจะบอกรุ่นไว้ให้นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับ MR นะครับ6-24x50 FP นะครับผม นี่นะครับหน้าเลนส์จะอยู่ที่50มิลนะครับผมท่อจะเป็นท่อใหญ่มองง่ายสบายตานะครับผมจะเป็นท่อแบบ30มิลนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับระยะซูมก็จะซูมได้6ถึง24เท่านะครับตัวนี้นะครับก็จะซูมได้ประมาณนะครับ10เมตรนะครับถึง200เมตรกันเลยทีเดียวนะครับผมซูมได้เยอะนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ปรับหลานะครับการปรับหลาจะเป็นแบบปรับหลาด้านข้างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ จะปรับตั้งแต่10หลานะครับผมถึง Infinity เลยนะครับผมไม่มีสิ้นสุดนะครับผมปรับได้นะครับชัดทุกระยะนะครับผมที่ซูมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม วิธีการปรับนะครับบนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ การปรับ set zero นะครับผมก็ใช้นะครับไขควงแบนขันออกได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับทั้งบนล่างและซ้ายขวานะครับ วิธีการปรับศูนย์ตั้งศูนย์ก็ดึงขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับได้เลยนะครับนี่นะครับ up down นะครับซ้ายขวานะครับผมปรับเหมือนกันนะครับเวลาปรับเสร็จนะครับก็กดลงแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับง่ายๆเลยนะครับวิธีการปรับนะครับผม ด้านหลังสามารถปรับสายตาได้นะครับตัวนี้นะครับด้านหลังจะเป็นการปรับเลนส์สายตานะครับผมท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตาสามารถปรับให้ชัดปรับให้เจ๋วปรับให้เข้ากับสายตาของท่านได้นะครับผม นี่นะครับ สวยๆเนียนๆเลยนะครับ เส้นเล็งนะครับจะเป็นเส้นเล็งแบบขยายตามซูมนะครับเส้นเล็งจะฝังในกระจกนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นเล็งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ซูมอยู่ที่6เท่านะครับผม เดี๋ยวมาดูเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเข้าตาไวมากนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมไปที่10เท่าก่อนแล้วกันครับผม12เท่าก่อนแล้วกันนี่นะครับ โอเคนะครับเส้นเล็งก็จะขยายใหญ่ขึ้นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูทีละนิดนะครับโอเค นี่นะครับซูม นี่นะครับจะขยายแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับก็ขยายแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่นะครับเส้นเล็งจะฝังในกระจกนะครับตัวนี้นะครับ นี่ยังไม่สุดนะครับเดี๋ยวผมซูมให้สุดนี่สุดแล้วนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผม นี่นะครับ เส้นเล็งจะมีดอทนะครับผมเผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับมีตัวเลขบอกนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ สำหรับเส้นเล็งนะครับสวยงามชัดแจ๋วนะครับผมโอเคนะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ ส่วนของแถมนะครับจะมีท่อลดแสงแถมมาให้นะครับนี่นะครับท่อลดแสงนะครับ เขาจะมีแหวนนะครับนี่นะครับ แหวนลบคมนะครับผมกันโดนบาดนะครับนี่ครับวิธีใส่ท่อลดแสงก็ถอดแหวนออกก่อนนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ แล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับหาล็อกดีๆนะครับแล้วก็หมุนค่อยๆหมุนเข้าไปแบบนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ มันจะมีคมนิดนึงนะครับผม เขาจะทำแหวนมาให้นะครับแหวนที่ลบคมมาแล้วนะครับ นี่นะครับก็ใส่ไปอีกทีนึงนะครับเผื่อไปเกี่ยวกับ ตัวเรานะครับหรือมือเรานะครับมันจะทำให้ บาดนะครับทำให้มีเกิดแผลขึ้นนะครับก็ควรใส่ไว้นะครับแหวนตัวนี้นะครับ โอเคนะครับใส่แล้วก็สวยงามมาอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ แล้วก็ในกล่องนะครับก็แถมนะครับ ฝากระดกนะครับ หัวท้ายนะครับ แบบ pop-up นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ครับผมแถมมาให้นะครับ หัวท้ายเลยนะครับผม คู่มือการใช้งานนะครับ นี่นะครับ เบื้องต้นนะครับ โอเค ผ้าเช็ดเลนส์นะครับผมผ้าเช็ดเลนส์ผืนใหญ่มากนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับของแบรนด์ T-EAGLE นะครับ นี่นะครับผ้าเช็ดเลนส์ผืนใหญ่มากนะครับ ผมแถมให้อีกหนึ่งผืนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วก็จะแถมนะครับ ขาจับรางนะครับนี่นะครับ ขาจับรางแบบ 11 มิลทรงสูงให้นะครับ อีกหนึ่งคู่นะครับ ผมนี่นะครับน็อตจับก็เป็นน็อต4รูเลยนะครับ เป็นน็อตคู่นะครับ ผม นี่นะครับ แล้วก็จะแถมประแจ L ให้นะครับ ไว้ขันขาจับรางนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ เรียกว่าครบพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ 11 มิลทรงสูงนะครับ ท่านไหนที่ใช้แบบ 20 มิลก็สามารถบอกทางร้านได้นะครับ ทางร้านมีให้บริการนะครับ ผมโอเคนะครับ ครบพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับส่วนกล้องตัวนี้นะครับ ผม ราคานะครับ จะอยู่ที่นะครับ 3,750 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ ค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับ สินค้าเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานใดๆนะครับ ผม3,750 บาทนะครับ ราคาสุดคุ้มนะครับ ผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ผมท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับ @jukppp นะครับผม @jukppp นะครับ สินค้ามีรับประกัน 30 วันนะครับ หากเสียภายใน 30 วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ